สวัสดีครับเพื่อนๆนะมาวันนี้นะพามาชม นะพระ ปั๊มนะครับนะของหลวงพ่อพรหมนะวัดช่องแค อันนี้ก็เป็นเข่ากว้างหลังเต็มนะครับเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงนะครับเนื้อพระองค์นี้นะผมว่าสวยนะครับนะสวย นะครับ ดูลักษณะก็สวยนะครับ <laughs> นะเพื่อนๆนะดู ในองค์พระนะได้ขนาด สวยคมชัด นะครับดูนะครับ รอยปั๊มนะครับรอยปั๊มนะดู ตัวหนังสือนะครับไหนคมชัด นะครับนะบริเวณก็มีขีด ให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับนะ พิมพ์เนื้อทรง นะครับ ถ้าอยู่ ในมือเซียนใหญ่นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับในพระองค์นี้ ว่าสภาพเดิมๆนะครับไม่ผ่านมือมาเท่าไหร่ ดูก้นนะครับ รอยแต่งตะไบ ครับดูรอยตัด รอยแต่งตะไบด้วย สวยนะครับนะพระองค์นี้สวย นะสวยสไตล์เซียนภูธรนะสวยสไตล์เซียนภูธรนะครับ นะเพื่อนๆ อักขระคมชัดนะอักขระคมชัด เนี่ยดูครับนะสภาพรอยปั๊มนะครับ ปั๊มครั้งแรกปั๊มครั้งสองนะครับกระแทก นะครับนะดูการกระแทกในของเนื้อ มันจะต่างกันนะครับนะบางครั้ง นะครับนี่อันนี้ทองแดงนี่กระแทกเขาบางครั้งเขาเอา ไป อันนั้นไฟให้มันอ่อนๆก่อนนะแล้วค่อยมากระแทก นะ บางอันก็ มันก็ยังแข็งก็คือการกระแทกนี่มันก็ อยู่กับนะเนื้อของทองแดงนะครับนะทองแดงหรือว่าทองเหลืองก็มีสภาพเดียวกันนะครับ เขาจะเอาไปเผาไฟนะให้มันอ่อนๆนะครับแล้วก็มากระแทก ดูครับนะรอยแตกยัน ก็มีนะครับนะแตกยัน สวยนะครับ นะครับดู รอยตะไบแต่งนะครับนะดู เพื่อนๆรอยตะไบแต่ง นี่ครับสภาพพระเดิมๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาชมนะครับนะหลวง รูปหล่อหรือว่ารูปปั๊มเหมือนนะครับ หลวงพ่อพรหมนะวัดช่องแคพิมพ์เขากว้างหลังเต็มเนื้อทองแดงนะครับ สภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับนะฝาก กด Subscribe ฝากช่วยแชร์นะครับนะกดกระดิ่งนะครับนะเพื่อเตือนนะครับนะว่าผมลง คลิปแล้วจะเด้งขึ้นนะครับผม วันนี้นะก่อนจากกันก็ขอให้เพื่อนๆนะนอนหลับฝันดีนะครับนะได้เจอ นะครับได้เจอได้เห็นได้พบพระนะครับนะเพื่อเป็นสิริมงคล วันนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ